XO Auto Sport ขอเสนอรายการเสือเผ่น รายการที่จะพาทุกท่านไปล้วงลึกถึงสังคมออฟโรดในประเทศไทย ไปดูกันสิว่าแต่ละภาคแต่ละจังหวัดมีรถยนต์ออฟโรดเจ๋งๆ ซ่อนอยู่ที่ไหนกันบ้าง
อย่างลายอย่างเงี้ยเขาจะเรียกในวงการเขาเรียกว่า off road challenge ครับ challenge คืออะไรจะเป็นลายลักษณะอย่างนี้ไม่ใช้ความเร็วใช้ทักษะ ใช้อุปกรณ์ ใช้ winch ใช้กึ๋น ลักษณะอย่างนี้ครับ
บางคนบอกว่าไอ้สภาพสนามที่แห้งเนี่ยมันไม่โหด มันต้องเป็นโคลนเป็นขี้เลนเป็นนู่นไงเนี่ยหักเซียนหมดเลย ไอ้แห้งๆเนี่ยโคตรโหดเลย มันไม่ใช่ตัวคนเดียว คุณต้องเอาทั้งเพื่อนไปด้วย คุณต้อง manage ทั้งทีมทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเทคนิคของแต่ละทีมมันก็ไม่เหมือนกัน
ออฟโรดมันจะเป็นเขาเรียกว่า ทำยังไงก็ได้ให้รถมันไม่สามารถไปได้อะ มันไม่มีรถประเภทไหนเราที่ไปได้ทุกที่
ดำเนินรายการโดย P4 ภาค ณัฐอิทธิ์ ยศสง่า สร้างสรรค์ความสนุกโดยเสือมืด